การเชื่อมเส้นลวดเข้ากระเปาะเป็นขั้นตอนที่ต้องอาศัยความชำนาญของช่าง โดยช่างจะนำเส้นลวดเงินที่ผ่านการรีดมาแล้วมาทำการพันตั้งกล้าทองเหลืองให้มีลักษณะเป็นแบบสปริง ซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการจัดเรียงเชื่อมประกอบ ต้องใช้ไฟเผาเพื่อความร้อนจะทำให้เส้นลวดมีความอ่อนตัว แล้วจึงใช้ปลายเข็มที่มีความบางมาช่วยในการแบ่งให้เกิดเป็นรูปแบบของจั่นมะพร้าวที่เป็นช่องๆ เผาไฟอีกครั้ง มีการดัดล้อมกระเปาะ แล้วจึงค่อยเชื่อมเพื่อให้ติดกัน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน